สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันกับห้องเรียนครูมายนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาผลบวกโดยวิธีการกระจายได้ โอ้วันนี้อากาศดีจังเลยค่ะ คุณครูก็เลยไปเดินเล่นที่ตลาด แล้วได้ซื้อผลไม้มาค่ะ โอ้ทุเรียนและส้ม ซึ่งคุณครูซื้อทุเรียนนะคะจำนวน 52 ผล และส้มจำนวน 143 ผล ตอนนี้คุณครูอยากทราบว่า คุณครูจะมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผลคะ เอ แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนส่วนมากบอกคุณครูว่าให้นำมาบวกกัน การนำมาบวกกันก็คือการเพิ่มขึ้นของจำนวนนั่นเองค่ะ ว่าแต่เราจะมีวิธีการหาผลบวกได้อย่างไรบ้างคะ ซึ่งวิธีการหาผลบวกสามารถทำได้โดยใช้แผนตารางร้อย แผนตารางสิบ และแผนตารางหน่วยค่ะ หรือการใช้เส้นจำนวน แต่วันนี้คุณครูจะพามาหาผลบวกโดยวิธีการกระจายค่ะ เรามาทบทวนการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายกันก่อนค่ะ จากภาพคุณครูมีแบงค์500 1ใบ แบงค์100 2ใบ แบงค์20 1ใบ เหรียญ10 2เหรียญ เหรียญ5 1เหรียญ และเหรียญบาท3เหรียญค่ะ ทั้งหมดคุณครูมีจำนวนเงินเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ 748 บาทนั่นเอง แล้วคุณครูจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายได้อย่างไรคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ก็คือ 700 บวก 40 บวก 8 ซึ่งเลข 7 นะคะ อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 700 เลข 4 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 40 และเลข 8 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น 8 นั่นเองค่ะ เรามาเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายกันค่ะ คุณครูมีเลขจำนวนให้หนูทั้งหมด 3 ตัวเลข ได้แก่ 258 895 และ 963 นักเรียนมาช่วยกันทำนะคะ มาที่จำนวนที่ 1 ก็คือ 258 เราสามารถเขียนแสดงจำนวนในรูปการกระจายได้ก็คือ 200 บวกกับ 50 บวกกับ 8 นั่นเองค่ะ ใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ เก่งมากค่ะ เรามาดูจำนวนที่ 2 นะคะ เราสามารถเขียนแสดงจำนวนในรูปการกระจายได้ 800 บวกกับ 90 บวกกับ 5 ใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ เก่งมากค่ะ จำนวนสุดท้าย 963 เราสามารถเขียนแสดงจำนวนในรูปการกระจายได้ 900 บวก 60 บวก 3 ใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างคะ เยี่ยมมากค่ะ ตอนนี้คุณครูอยากทราบว่าคุณครูมีจำนวนแท่งไม้ทั้งหมดกี่แท่ง คุณครูก็เลยนำมาบวกกัน เรามาดูตรงตำแหน่งของหลักหน่วยค่ะ ซึ่งมีเลข 3 และเลข 2 เลข 3 บวกกับเลข 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 5 นั่นเอง มาดูเลขจำนวนในหลักสิบนะคะ ก็คือ 20 และ 10 20 และ 10 บวกกัน เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 30 นั่นเอง ตอนนี้เราทราบแล้วว่าคุณครูจะมีจำนวนแท่งไม้รวมกันทั้งหมดอยู่ 30 บวก 5 แท่ง ก็คือ 35 แท่ง เรามาเช็คจำนวนจากรูปกันค่ะ 10 20 30 31 32 33 34 35 จำนวนที่เรากระจายและจำนวนในรูปมีค่าเท่ากันเลยค่ะ ดังนั้นเราจึงสามารถบอกได้ว่าคุณครูจะมีแท่งไม้จำนวนทั้งหมด 35 แท่งค่ะ ตอนนี้คุณครูมีแบบฝึกให้จำนวน 2 ข้อนะคะ ให้ทุกคนมาช่วยกันทำเลยค่ะ ตอนนี้คุณครูมีจำนวน 34 และ 25 นะคะ สามารถเขียนเลข 34 ให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ก็คือ 30 บวกกับ 4 นะคะ ส่วนจำนวน 25 เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ก็คือ 20 บวกกับ 5 ตอนนี้เราสามารถหาผลบวกโดยวิธีการกระจายได้แล้วค่ะ 4 กับ 5 บวกกัน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่าเท่ากับ 9 ส่วนในหลักสิบข้างหน้านะคะ ก็คือเลข 30 บวกกับ 20 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่าเท่ากับ 50 นั่นเอง ตอนนี้จำนวนที่เราได้ก็คือ 50 บวก 9 ตอนนี้เราได้ผลบวกของวิธีการกระจายเท่ากับ 59 นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบก็คือ 59 ค่ะ ใครทำได้ถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ข้อที่ 2 คุณครูมีจำนวน 56 บวกกับ 12 56 เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ก็คือ 50 บวกกับ 6 และ 12 เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ก็คือ เท่าไหร่คะ เยี่ยมมากค่ะ ก็คือ 10 บวกกับ 2 นั่นเอง เรามาเริ่มบวกกันในหลักหน่วยเลยค่ะ หลักหน่วยก็คือเลข 6 และเลข 2 เลข 6 และเลข 2 บวกกันได้จำนวนเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 8 นั่นเอง ในหลัก 10 ก็คือเลข 50 บวกกับ 10 เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 60 นั่นเอง ตอนนี้เราสามารถหาผลบวกโดยวิธีการกระจายได้ เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 68 นั่นเอง ใครตอบคำถามคุณครูได้บ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ จบคลิปนี้แล้วคุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถหาผลบวกด้วยวิธีการกระจายได้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ